สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ก็มาอยู่กับการ แนะนำเกม mmorpg อีกหนึ่งเกม ชื่อเกม Avabel Lupinus นี่ก็อยู่ในหน้า เลือกตัวละคร มีผู้หญิงกับผู้ชาย มีอะไร Color ผม หน้า มี skin ผิว เลือกสีได้ ของผมเอาแบบทอมบอยละกัน มีอะไรอีก เยอะ confirm ไปเลย ชื่อ จะยืดเยื้อถ้ามัวแต่มาแต่ง แต่ได้แต่งตัวอยู่ confirm ไปเข้าไปดูในตัวเกมกันครับ แล้วก็ฝากเป็นอีกช่องทางเลือกด้วยนะครับสำหรับการ รับชมหรือหาเกม เล่นกัน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้ภาพในตัวเกมสวยเลยทีเดียวครับพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ไหม Monster Fiction Auto Quest อ๋อมี Auto Quest ด้วยดีดีอยู่ครับดีอยู่ดีอยู่ ถึงเราไม่เข้าใจภาษาก็ เล่นได้เพราะมี quest แบบอัตโนมัติ ให้เราไปทำ คลิปเลย ไปเลยโอ้มีวิ่งสไลด์ด้วยนี่โจมตีโบบาโบบา โอ้ซูมเข้าซูมออกได้ครับ Complete ไป ภาพสวยเลยครับในเนี่ยในในเกม Class Change เปลี่ยนเป็นอะไรล่ะอ๋อมี Class Ranger Warrior Magician Rogue Wanderer เล่นอะไรดีเรา นี่ เล่นปืนดีกว่า ไป เล่นสายปืนดีกว่า ไป class change แล้ว Quest complete เนี่ยเราก็เล่นไปตาม quest เรื่อยๆครับ quest ก็จะ ไปตามเนื้อเรื่อง ไม่น่าจะยากอะไรก็เก็บเลเวล ฟาร์มเลเวล character equipment ตั้งให้อัตโนมัติเลยใช่ไหม Equipment all ระบบก็จะเลือกของที่ดีที่สุดแหละให้เรา Status Status up โอ้โห เราจะ เพิ่มอะไรล่ะ อืม เพิ่มทุกอันเลยแล้วกัน ไปแค่นี้ก่อน ต้องไปศึกษาก่อน ว่าเราควรจะเพิ่มอะไรดี อ๋อ นี่เขาจะมีบอก In with deck ว่าจะเพิ่มอะไร เด็กก็เป็นคิติคอนใช่ไหม วิทนี่ป้องกันเหรอ อินเมด สเต็ง ก็จะเป็นพลังโจมตี อ๋อ ประมาณนี้ อ่ะ close ปิดไป ถือว่ารู้ละ ภาพอย่างน่ารัก ต้นเกมก็จะนี่เยอะหน่อย ต้นเกมก็จะคุยกับ เอ็น พี ซี เป็นสัดส่วนใหญ่ เฮ้ย มาก็เจอบอสสเตทเลยเหรอ สู้ไหวเลยเนี่ย โอ้โอ้โหโอ้โห โดนบอสตบ โอ้ยิง ยิง ได้ไหม เห็นแล้วนึกถึงพวก Final เจ็ดเลยอะ กราฟิกตัวเกม skill อะไรไม่รู้แหละใช้แหลก ปั๊มยิงโดนไม่โดนไม่รู้ เป็นรูปแบบตัวเกมก็พอ Complete มีอะไร ไม่ได้ยังติดคุยกับ เอ็น พี ซี อยู่ โธ่บทคุยเยอะเหลือเกิน โอ้โห โฆษณา เนี่ยครับบรรยากาศในตัวเกมเป็นไงกราฟงกราฟิกสวยงาม เชนไทย ตามนี้แหละขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว เอ้ยตัวหายไปไหน ไปแล้วไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น นี่คือพวก เอ็น พี ซี ที่ สามารถเปลี่ยนคลาสให้เราได้แก้ค่า status อะไรได้ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดิน quest ไปเรื่อย จะโหลด patch อยู่ตลอดนะครับเกมโอ้โห ดูดิ กราฟิกในเกมคือสวยอะไรอะ เนี่ยดูดูบรรยากาศ โอ้ ตัวละครก็น่ารักอยู่นะ ให้เราทำอะไรเอ่ยหรือว่าสู้กับออกพวกนี้ ออกหมูป่า ตึม บึม นะครับ หมุนดูได้ครับ สามร้อยหกสิบองศา กราฟิกในตัวเกมสวย ภาพน่ารักสดใส
ボルバースト。
คอย mmorpg น่าจะชอบอยู่นะเนี่ย
ボルバースト。
ครบหรือยัง อีกสองตัว ตึม เรียบร้อย สำเร็จ quest เนี่ยในตัวเกมก็ประมาณนี้นะ เป็นแนว mmorpg มุมมอง หมุนได้หมด ซูมเข้า ซูมออก quest อัตโนมัติ ถ้าเล่นก็น่าจะเล่นกันยาวๆ กราฟิกสวยเลยอะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้ ผมไม่ได้เจาะลึกลงในระบบตัวเกมนะครับ มาให้ดูกันคร่าวๆ เผื่อใครสนใจ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ